สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่องของครูปุลีทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของขาตั้ง iPad นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ประกอบในครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราว่างๆเดี๋ยวเราค่อยประกอบ เพราะว่าก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะหลักๆเราก็จะดูตามรูปนะคะ ข้างๆกล่องเนี่ยเขาก็จะมีรูปให้มานะคะ รูปที่เราจะดูเป็นตัวอย่างในการตั้ง ในการประกอบนะคะ ประกอบขาตั้งกล้องกับ iPad ก็เป็นภาษาอังกฤษแต่ก็มีรูปภาพที่ ชัดเจนอยู่นะคะ รูปภาพตรงนี้ว่าตั้งยังไงนะคะ เขาก็จะมีลูกศร นะการประกอบ มีระดับให้ตั้งแต่ระดับสั้นสุด ยาวสูงสุดนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยประกอบตามรูปภาพที่เขาให้มาด้วยนะคะ ที่เขาแสดงมานะคะ ทีนี้ถ้าเป็นสินค้าพวกไอทีหรือว่าเป็นสินค้าที่เป็นอุปกรณ์ในการอำนวยความสะดวกของเราสำหรับการเป็นนายหน้าสินค้าแบบนี้ มันมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องเกิดขึ้นมามากมายนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ สังคมออนไลน์ คนที่ทำงานออนไลน์นะคะ หาเงินออนไลน์ การเป็นนายหน้า TikTok หรือว่าการมีรายได้เสริมจากแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ มันก็มีผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ออกมานะคะ มากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ขาตั้งกล้องที่ใช้ในรถนะคะ ก็มีความสำคัญเพราะบางทีเราอัดคลิปวิดีโอหรือต้องการโชว์ภาพหน้ารถนะคะสำหรับการลง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์สนองความต้องการกับไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าคนทำออนไลน์แล้วก็มีเงินออนไลน์นะคะ มากจำนวนมากขึ้นผลิตภัณฑ์ก็ตอบโจทย์มากขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องขาตั้ง iPad นะคะ โคมไฟ อะไรต่างๆที่เราจะเอาไปใช้ข้างนอกสถานที่เราสามารถใช้ในบ้านด้วย แล้วก็พกพาไปนอกสถานที่ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ใส่รถไปเดินถือไปใกล้ๆเนี่ยนะคะ มันก็จะต้อง ถือเรียกว่ามันสามารถประกอบให้เป็นเล็กๆได้ที่เราจะถือไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะและที่สำคัญก็คือถ้ามีห่อแบบนี้นะคะ มีกระเป๋าให้เก็บนะคะ ก็จะ เวลาที่เราซื้อมาเนี่ย คนที่ทำเป็นนายหน้าสินค้าทำคลิปวิดีโอจริงๆเขาจะมีผลิตภัณฑ์มากนะคะ มีวัสดุอุปกรณ์ในการทำคลิปวิดีโอมากว่าจะเป็นขาตั้งกล้อง ขาตั้ง iPad นะคะ ไมโครโฟน ไมค์ติดเสื้อนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าโทรศัพท์อีก จำนวนหนึ่งนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วอุปกรณ์ที่มีถ้าสามารถเก็บในถุงผ้าในกล่องอะไรเฉพาะนะคะ ที่ร้านให้มาแบบนี้ก็จะทำให้เราสะดวกนะคะ สะดวกในการหิ้วไปไหนมาไหน ในการทำงานของเราที่สำคัญอุปกรณ์ต้องมีน้ำหนักเบานะคะ ไม่หนักแต่ว่ามีคุณภาพในการใช้งานอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าคนเป็นนายหน้าสินค้าผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็จะได้หิ้วไปไหนมาไหนได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีถุงผ้าถุงเก็บอุปกรณ์แบบนี้แล้วนะคะ นี่เปิดได้ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่อันนี้ยังไม่ได้ประกอบนะคะ อันนี้เป็นส่วนที่ ขาตั้ง iPad สมมติว่าเราใส่เข้าไปเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วก็มีสายหิ้ว ก็จะเห็นว่ามีความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เก็บเป็นระเบียบ เพราะเวลาที่เราเดินทางเอาไปใส่รถเนี่ยมันมีมากมาย เวลาที่เราจะหยิบไปใช้บางทีเราลงไปคาเฟ่ลงไปสถานที่ที่เราต้องการได้บรรยากาศในการถ่ายทำเราก็จะได้หิ้วไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาว่าอุปกรณ์ขาอยู่ไหนขาตั้งกล้องอยู่ไหนอะไรส่วนประกอบของเขาอยู่ตรงไหน เราก็ใส่รวมกันในกล่องนี้ นะคะ แล้วเราก็หิ้วออกไปทำได้เลย อย่างของเรามี plan จะไปที่ คาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ที่มีการปรับปรุงและทำใหม่ มีบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็กว้างขวาง ด้านนอกก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ ก็มี plan ว่าจะไปทำตรงนั้นอยู่นะคะ แล้วก็จะได้หิ้วไป พอลงจากรถเสร็จแล้วเราก็จะได้รู้ว่าจะหยิบอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพอถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บใส่กล่อง เก็บใส่กระเป๋าเนี่ย แล้วก็หิ้วมา ไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าเราไม่ได้มีกล่องไม่มี ในส่วนที่เป็นกระเป๋าสำหรับใส่ บางทีชิ้นส่วนหายไปเราใช้ไม่ได้เลยนะคะ อันนั้นอันนี้หายไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใส่รวมแบบนี้เราก็จะได้เช็คในระหว่างที่เราเอาใส่ในห่อในกล่องพัสดุ เราก็จะได้เช็คด้วยว่าอุปกรณ์มันครบไหมตอนเราขึ้นรถนะคะ เพราะเราต้องใช้งานนานให้คุ้มค่ากับที่เราสั่งมานะคะ พร้อมแล้วไปกันเลย